รู้อย่างผู้ชายชอบคุณมักจะตอบแชทด้วยสี่แบบนี้ ตอนนี้เราเข้าสู่โลกของออนไลน์กันมากขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมันเป็นช่วงข้ามผ่านเนาะที่มีโลกออนไลน์ คนก็จะอ๋อมีอินเทอร์เน็ตมีเว็บบอร์ดทั่วไปนะครับ ยังไม่ได้สนใจอะไรมากขนาดนั้น แต่พอมายุคที่เริ่มมีโซเชียลมีเดียต่างๆมาเฮ้ยมันเริ่มตื่นตัวไงหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยุคที่มีโรคระบาดเกิดขึ้นเนี่ยทำให้หลายคนนะครับหันมามองการทำงานอยู่บ้าน หรือว่าจริงๆไม่ต้องมองครับโดนบังคับให้อยู่บ้าน แล้วก็อาจจะมีหลายๆคนนะที่อาจจะต้อง เรียกว่าออกจากงานชั่วคราว หรือหาเลี้ยงชีพได้ยากมากขึ้น ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับอ่ะกลับเข้ามาเรื่องของเราต่อ เมื่อคนออกไปเจอกันได้ยากขึ้น ไม่อยากจะเจอกันบ่อยมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้ทำให้หลายๆคนเล่นเกมแชทออนไลน์ ดู ไอ จี ดู YouTube Short TikTok นะครับดูหนังดูละครโหตอนนี้กำลังบูมครับจนบางครั้งคุณสังเกตไหมบางมือถือใช่ไหม <laughs> วันนี้ผมไปนั่งดูมือถือ คุณใช้วันนี้น้อยลงเฮ้ยแสดงว่าแต่ก่อนเราใช้เยอะเหรอวะอะไรประมาณนี้เลยนั่นหมายความว่าคุณเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตกันมากขึ้น ดังนั้นอ่ะเป็นที่มาของหลายๆคนนะครับพิมพ์มาถามผมเยอะกว่าเดิม ด้วยเหตุผลที่ว่าก็ไปเจอเขาไม่ได้ ไม่รู้จะอาการเขาชอบยังไง แต่เวลาแชทอ่ะถ้าเกิดเขาแชทอย่างนี้เขาชอบหรือเปล่า ผมจึงรวบรวมสิ่งเหล่านั้นนะครับ มาสรุปให้ออกมาเป็นสี่ข้อ ข้อที่หนึ่ง ทักทายคุณบ่อยมาก Say hello เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน คือหลายๆคนอาจจะรำคาญด้วยซ้ำถ้าเกิดคุณไม่ชอบ แต่ถ้าเกิดคุณชอบเขานิดๆหรือแบบเขาเรียกว่าเออมีใจให้หน่อยๆเนี่ย คุณก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยดีจังเลยนะเขาทักมาเช้ากลางวันเย็นเลยนะ อะไรประมาณนั้น และผมก็เคยเป็นอาการเหล่านี้นะครับ ตอนที่ผมชอบใครใช่ไหมในสมัยก่อน ไม่รู้น้องๆเกิดทันหรือเปล่านะครับเขาเรียกว่า เอ็ม เอส เอ็น ใช้เมลนี่แหละเป็นแอปพลิเคชันนะครับอยู่ในคอมพิวเตอร์ก็คือเอาเมลต่อหากันเลย แล้วก็พิมพ์คุยกัน มันก็เลยทำให้เรากล้ามากขึ้น คือเจอหน้าเรานิ่งอะแต่เมื่อเราแชทเฮ้ยพิมพ์ได้เว้ยเฮ้ยไหลลื่นเว้ยอะไรประมาณนั้น เขาถามคำหนึ่งเราตอบสิบคำก็ได้เว้ยเราจะพิมพ์อะไรก็ได้เราจะกล้ามากขึ้นหยอกล้อเขานิดหน่อยก็ทำได้เว้ยแต่ถ้าเกิดไปอยู่ต่อหน้าแบบโอ้โหมันเขินมากมันทำทำตัวไม่ถูกพูดก็พูดไม่ถูกนะครับลิ้นพันกันเลยไปเลยแต่เมื่อแชท มันจึงทำให้ผู้ชายอย่างเรากล้าพิมพ์หาเขามากขึ้นและผู้ชายอย่างผมนี่แหละก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับในหลายๆคนนะเวลาแชทกับคนที่เราชอบเนี่ยถึงเวลาก็อยากพิมพ์อีกแล้วว่าถึงเวลาก็ทำอะไรอยู่หรออะไรเงี้ยนั่นจึงเป็นที่มาของบทสรุปข้อที่หนึ่งนะครับเมื่อผู้ชายคนนั้นเนี่ยทักทายคุณบ่อยๆอาจจะเป็นเช้าสายบ่ายเย็นก่อนนอนตีหนึ่งตีสองอะไรก็แล้วแต่คุณจะรำคาญหรือไม่รำคาญก็แล้วแต่นั่นเป็นอาการที่บอกคุณได้ว่าเขาอะเริ่มชอบคุณ เฮ้ยถ้าเกิดไม่ชอบเราจะแชทหาเขาบ่อยๆทำไมล่ะจริงนะครับเมื่อคุณรู้ หลักการข้อแรกแล้วมาสู่ข้อที่สองครับถามคำตอบสิบคำ ไม่ใช่ถามคำตอบคำนะครับถามหนึ่งคำตอบสิบคำไปเลยคือตอบโคตรเยอะอ่ะเฮ้ยอะไรวะฉันถามแค่ว่าเออจำการบ้านที่ครูให้ออนไลน์ได้ไหมเนี่ยครูคนเนี้ยนะให้การบ้านเยอะจังเลยตอบมาแบบแบบเขาเรียกว่าเป็นถ้าเป็นหน้ากระดาษอาจจะสองหน้ากระดาษอะไรประมาณนั้นถามว่าทำไมล่ะครับก็เขาแอบชอบคุณไงหรือว่าอย่างน้อยก็มีใจให้นิดนึงอ่ะเขาอาจจะยังไม่รู้ใจตัวเองก็ได้แต่เมื่อเมื่ออาการเขาเป็นอย่างนั้นเขาก็จะเริ่มแบบเฮ้ยฉันรู้สึกดีกับผู้หญิงคนนี้หรือว่าฉันชอบผู้หญิงคนนี้วะหลังจากนั้นก็ต้องมาสู่ข้อที่สามครับชวนคุยเยอะมากมีวงเล็บด้วยนะครับว่ามากคุณจะต้องสังเกตเองนะบางทีเนี่ยเขาคุยเยอะเพราะว่าเรื่องงานนะครับอย่าอย่ามโนนะเราต้องใช้วิจารณญาณของตัวเองด้วยว่าอ๋อเขาคุยแล้วอันนั้นมันเรื่องงานเว้ยแต่จริงๆผู้ชายหลายๆคนก็อาศัยเรื่องงานในการพูดคุยให้มันได้เยอะๆนะครับแต่ผมเชื่อเซนส์ผู้หญิงนะผู้หญิงมักจะมีเซนส์ปิ้งเฮ้ยเขาชอบเราหรือเปล่านั่นแหละครับเป็นเซนส์ที่ใช่ตรงที่สุดเช่นเดียวกับสมัยที่ผมอชอบใครเนี่ยผมมักจะพิมพ์เยอะเฮ้ยเราก็อยากแบบพิมพ์เยอะๆเยอะๆเขาถามมาคำนึงก็ตอบยี่สิบคำเราก็อยากจะพิมพ์เพื่อให้เขาได้คุยกับเราเรื่อยๆไงพอเขาเงียบไปเราก็แบบเออหายไปไหนเหรอนี่วันนี้นะไปนั่นนี่นี่รู้จักอันนี้ไหมเราก็จะหาเรื่องขุดเรื่องต่างๆในชีวิตในโลกใบนี้ออกมานะครับเพื่อที่จะพิมพ์ไปหาเขาให้เขาน่ะตอบอะไรกลับมาเพื่อให้เขาน่ะยังฟังเราอยู่เพื่อให้เขานั่นคุยกับเราต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับกันไงผู้หญิงก็จะรู้สึกได้ว่าอ๋อเขาพิมพ์มาเยอะเนี่ยแสดงว่าเขาก็แอบชอบคุณและข้อที่สี่ก็คือแชทไม่จบไม่สิ้นยืดเยื้อเข้าใจไหมหมายถึงว่าคุณอาจจะลองดูก็ได้นะคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันไปกินข้าวแล้วเที่ยงแล้วนะเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะแล้วผู้ชายก็อาจจะพิมพ์กลับมาว่า จะไปจริงเหรอ เอ้าแล้วอันนี้ยังไม่ตอบเลยนะหรือว่าหาคำพูดหาเรื่องที่จะทำให้คุณอาจจะต้องตอบเขาต่ออีกนิดนึงอ่ะหรือคุณอาจจะตอบไปว่า แป๊บเดียวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราคุยผู้ชายจะยื้ออีกจริงหรือเปล่ามากี่โมงล่ะมันเป็นลักษณะที่บอกได้ว่าเขาเนี่ยก็เริ่มมีใจให้คุณบ้างแล้วแหละดังนั้นผู้ชายที่ชอบคุณหรือมีใจให้คุณบ้างเล็กน้อยมักจะตอบแชทด้วยอาการสี่แบบนี้ครับ